สวัสดีครับท่านสมาชิก เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศครับนะที่รักทุกท่านนะครับมาแล้วจากบุญมีนาทีทองนะครับ วันนี้ ร้อยก็แจกไปแล้วหลักสิบก็แจกไปแล้วนะครับหลักหน่วยเดี๋ยวจะแจกอีกนะครับนะ สามตัวตรงๆนะครับถ้าทั้งหมดนี่คือสามสิบหกชุดหวย อย่าลืมนะครับหวยพันประตูนะสามตัวตรงนะครับตรงนะครับตัวถือว่ากันทุนแต่เราเน้นตรงนะครับตรงตรงนะครับนะตรงตรงจะหลองใกล้ปีใหม่แล้วนะครับนะหนึ่งธันวานี้นะครับนะเดือนหนึ่งธันวานี้ออกสามงวดนะครับท่านจะพิกนะอย่าลืมนะครับนะ ออกวันที่หนึ่งและสิบหกและก็สามสิบธันวานะครับ เดือนนี้เรามาลุ้นกันว่าสามงวดที่เหลือนี้นะครับ จะแจ็คพอตนะจะเน้นๆเลยนะพิเศษนะครับนะว่าตอนนี้ท่านมาถามหาสูตรเยอะเลยรอเดี๋ยวนะครับรอเดี๋ยวเรียงสูตรอยู่นะครับนะ เรียงถ้าไม่ทันยังไงยังยิงจะแจ้งอีกทีนะครับน่าจะแจ้งอีกทีท่านจะไปที่ขอบคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณเป็นอย่างมากและขอบคุณยิ่งยิ่งไปนะครับนะ ไม่เสียเวลานะครับท่านสมาชิกนะร้อยสิบหน่วยสามตัวตรงนะครับสามตัวตรงโต๊ดถือว่ากันทุนนะครับ งวดนี้ออกห้าเก้าสามห้ามีหลักร้อยนะครับเก้ามีหลักสิบมันย้อนหลังมันอย่างนี้ครับนะอ่าถ้ามันสมบูรณ์ทุกสูตรก็ แจ็คพอตเลยครับนะสูตรนี้งวดที่แล้วเข้านะครับนะสูตรนี้งวดที่แล้วแต่ไม่ได้สรุปให้สูตรนี้นะครับนะงวดที่แล้วเข้าตรงๆเลยครับนะ ครับนี่สามสูตรเข้าแล้วงวดนี้ออกห้าศูนย์สี่ห้าหลักร้อย ศูนย์หลักสิบสี่หลักหน่วยนะครับนะนะถ้าสองชุดถ้าสองตัวสิบสองตัวนะครับสิบสองชุดนะครับถ้าสามตัวสามสิบหกชุดนะครับมันก็เยอะไปถ้าสามตัวมันก็เพิ่มจำนวนไปนะครับ ออกห้าศูนย์สามศูนย์หลักสิบสามหลักหน่วยนะครับถัดมาสามสามหก สามสามหกนะครับตรงๆนะครับตรงๆอ่า ตรงๆนะครับเราเน้นตรงนะ ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งตรงๆนะครับ อ่างวดนี้แปด หกเจ็ดอ่ามีนะครับแปดหกเจ็ดนะ ต่อไป หก ศูนย์ หกตรงตรงนะครับเราเน้นตรงนะเราเน้นตรงนะครับนะเน้นตรงนะใครว่าไม่เคยถูกหวยลองเปิดใจสักครั้งเปิดดูอีกหนเปิดดูอีกทีนะครับนะ ขอ ลองสักนิดมาดูสักนิดเผื่อท่านจะ ไม่ผิดหวังนะครับนะเปิดใจดูจังหน่อยงวดนี้อีกสามงวดเองนะครับเปิดใจดูสักนิดงวดนี้นะว่าท่านจะสมหวังไหมนะครับท่านจะสมหวังไหมเปิดใจดูอีกสักนิดนะครับนะ งวดนี้หกหกสองนะครับหกหกสองหกหลักร้อยหกหลักสิบหกเออสองหลักหน่วยงวดนี้หกหกห้า หกหกห้านะครับเนี่ยหกหลักร้อยหกหลักสิบหกห้าหลักหน่วยงวดนี้เก้าหกสอง เก้าหกสองงวดนี้อาจารย์ให้ถูกนะครับแต่ถูกแค่สองตัวนะครับ งวดนี้ผิดนะครับแต่สูตรนี้เข้านะครับแต่อาจารย์ให้อีกสูตรหนึ่งผิดนะครับ อ่าผิดนะครับผิดเราก็ว่าผิดนะครับงวดนี้ออกศูนย์ สี่ สี่จะให้สี่ศูนย์เน้นสี่ศูนย์ไปนู่น <laughs> ออกศูนย์สี่สี่ งวดที่แล้วผิดนะครับให้ล่างให้ชุดพิเศษ ห้าแปดสามเม็ดด้วยไปลงล่าง <laughs> ว่าลงล่างว่าลงล่างนะครับนะแต่สายด่วนมานะเพราะว่าสายด่วนเขาให้เข้าเต็มๆนะครับแปดสามสามแปดเพราะว่าสายด่วนนี้เขาให้กลับดูแล้วบนล่างวิ่งตัวเดียวสามงวดแล้วสายด่วนนะขอบคุณสายด่วนนะครับนะที่ให้สมาชิกพออ้าปาก ได้ค่าประตูค่าอะไรได้เดี๋ยวจะแจ็คพอตสามตัวอีกครั้งนะครับนะสายด่วนงวดแล้วเข้านะครับสายด่วนเข้านะใครอยากเข้าสายด่วนก็ แจ้งมานะครับอ้าวถัดมานะครับ ถัดมาสอง สองหนึ่งงวดที่แล้วนะครับเนี่ยเต็มเต็มนะครับเต็มเต็มนะครับนะอ่าเดี๋ยวสักพักอาจจะคลิปนี้กลับมาจากไปรับเนี่ยต้องไปรับหลานน้อยนะครับเดี๋ยวจะมาให้หวยลาวนะครับแก้ตัววันนี้นะครับนะคอยติดตามชมกันแล้วกันงวดใหม่นะครับ หลักร้อยให้ไปแล้วนะครับแจกไปแล้วหลักสิบก็แจกไปแล้วหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยงวดนี้จะแจกไปเลยนะครับนะหลักหน่วยแจกไปเลยนะครับนี่ แจกไปเลยสูตรทำยังไงหลักหน่วยนะครับสองห้าหกมายังไงนี่แคปหน้าจอเลยแคปหน้าจอแล้วไปทำเลยอย่าลืมบวกเจ็ดคงที่นะท่านจะพิกนะ อ่าหลักแสนมาวางนี้อ่าอันนี้บวกเลยนะคูณสองแปดสองสิบหกมาวางนี้หลักหน่วยมาวางนี้อ่า แล้วก็ อันนี้ครับนะ แปดตัวนี้มาวางนี้นะครับศูนย์มาวางนี้นะครับนี่วางตามตำแหน่งนะครับนะอ่ารวมกันแล้วนี่ได้สองห้าหกนะครับแคปหน้าจอเลยดีที่สุดท่านจะไม่พิกนะอ่าไม่เสียเวลานะครับนะทางโรงเรียนเขาอ่าหลานน้อยเพราะอาจารย์รับส่งหลานน้อยเดียวทางโรงเรียนเขาโทรมาให้ไปรับหลานแล้วนะครับนะเราก็ คนแก่คนเกษียณก็มาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้วท่านสมาชิกเรามานั่งคิดหวยให้ท่านสมาชิกไปด้วยนะครับนะ อ้าวไม่เสียเวลานะครับนะหลักร้อยฟันเปี้ยงนะหกเก้าสองนะครับยิงสิบสองชุดตรงๆไม่ต้องกลับกลับถือว่าผิดนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก สามสอง สามห้า สามหก สองสอง สองห้า สองหกแคปหน้าจอเลยบนอย่างเดียวนะครับบนอย่างเดียวนะครับอันนี้บนอย่างเดียวนะครับบนอย่างเดียวนะ บนนะครับบนอย่างเดียวนะครับตรงตรงเราเน้นตรงๆนะครับหลักร้อยหกเก้าสอง ถ้ายิงหมดนะครับสิบสองชุดนี้ถ้าใส่หลักร้อยหมด สามสิบหกชุด แต่อาจารย์ฟันให้ตัวเดียวเลยหกนะครับนะฟันให้ตัวเดียวเลยหกหลักร้อยนะครับนะฟันให้ตัวเดียวคือได้สิบสองชุดตรงๆนะครับเอาหลักหก เอาหกไปใส่หลักร้อยนี่ครับแต่อาจารย์จะเน้นอยู่สองชุดงวดนี้เน้นไม่เคยสองชุดแต่เน้นๆคือชุดเดียวนะครับเน้นๆคือชุดเดียวคอยติดตามชมกันแล้วกันว่าชุดไหนนะครับชุดไหนเนี่ยงวดนี้คงจะแตกสามตัวละงวดนี้ระวังนะครับหวยออกต่างจังหวัดได้ยินข่าวมาหวยออกจังหวัดระวังเบิ้ลหามอีกนะครับระวังเบิ้ลหามอีกนะเออแค่นี้ก่อนนักเอ็ดพิมพ์นะกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับท่านจะได้หวยสปปลาวนะครับอ่ากลับมาจากรับหลานน้อยแล้วนะครับสวัสดีครับโชคดีมีชัยนะครับผมกดกระดิ่งไว้นะครับผมสวัสดีครับ